เห็ดสีส้ม เห็ดขาส้ม เก็บเห็ดขาส้มกันเด้อจ้าเด้อ เก็บเห็ดอันนี้ต้องระวังนะคะ ขาพังง่ายง่ายอุ้ยแอนสกรีน
Jag inte. Det måste vara älgen.
Försiktig finger.
Ja.
Mm.
Mm. Vilka små du hittar.
Små ben. Ja, små ben.
Ja.
De ser olika är söta.
Eller så är de inte så gamla. Så kan det också vara.
Mm.
Ska jag gå lite på dem?
บ้า เก็บเห็ดขาส้ม มองที่เบิ่งไหวนะคะ เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้ง แล้ว
Här är de torra.
ฟูชิก โอ้ยเนาะ
Jag fin, jag fin.
ยูเล็กซัมมาก่อนซะนะ เล็กเอาไปนะ โอ้ยบ่ไหว พี่เห็ดสีส้มนะคะพี่ นี่นะคะพี่อู้พี่ พี่ไอศกรีมเมียอู้ยอุรันพี่พี่พี่ แต่ก็สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเอาภาพมาให้เบิ่ง เพราะว่าอัน มัน มันหญ้ามันเหลียวบ่เห็นนะคะเพราะเวลาเราเก็บอ่ะ อันก็เลยสิเอาแต่ภาพมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อืม เบิ่งเด้อค่ะหญ้าแบบนี้นะ เราเก็บมาก็สิเหลียวบ่เห็น เลยสิเอาแต่ภาพให้เบิ่งนะคะ เอาให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเอาคนเก็บ
Mm. Mm.
มันหญ้าหลายมันบังกล้องค่ะพี่น้อง ก็ให้เบิ่งแค่นี้ละ คดฟิล์ม เดินจะไปถึงรถแล้วนะคะพี่น้องก็เลยพ่อค่ะมาเก็บน้ำกันนะ
Måste låsa lite också när jag tittar.
เก็บเห็ดในดงหมู หมู หมูหมูหมู
Och här var det. Oh, ja, jag ser. Rökigt.
โอ้ย
Jävlar att gömma sig.
Försiktig
Mm.
pinga.
Mm. Det är mycket gräs som följer med upp.
อืม อืม เก็บเห็ดตัวนี้ต้องระวังขาหักดอกหัก เพราะว่าหักง่าย แล้วก็หญ้าด้วย หญ้าอันนี้นะคะนี่บาดเจ็บเจ็บ
Ja, för det du. Men nu har vi väl så det räcker i alla fall.
แล้วมันตะผกกะน้ำมันเสีย Kan inte lämna dem.
Måste ta allt! Ja.
Kan inte lämna dem. Vi kort tid det är plocka orange.
Ja, det är sant.
เห็ดนี้เป็นเห็ดระยะสั้น
Färdigt.
เป็นเห็ดระยะสั้นนะคะ เก็บเกิดมาก็ไม่นานก็จะไปเหมือนกับเห็ดผึ้ง นี่นะคะที่เฮาไปหมดอดงหมูนะคะพี่น้องตัวหันไทยมาบ่ได้คักนะคะ เพราะว่าหญ้านะคะมันก็สิบ่เห็นนะคะ เห็ดขาสีส้ม เห็ดสีส้มขายาว